แล้วเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมันไก่มีเลือดมาด้วยนะ
อันนี้เหลี่ยมชะโดนะครับเราจะมาทางฝั่งนี้แยกกันตกกับปัน
ยิ่งกว่าตะลือตกบ้านอีกนะ อันนี้คือพวดลงไปเจอเป็นน้ำเลย
รีบเข้ามาด่วนเลย ไอ้หมิวตกแค่ เรียบร้อย เอาสารอาหารเช้าวันนี้ เลือดขาวจัด ยังอยู่ปะสวย หลังมาอย่างเดียว แอร์ไลน์ด้วยเหรอดีดีดี
อุ้ยคันที่กิน
เฮ้ยไอ้สวย
ปัน
ไอ้ไอ้
เร็วเร็วเร็ว
แรงแรงแรงดูอ่ะปันปันปันมานี่ปันปันปันขอขอ ฮะ
อะไร
อะไรอะไรเหรอ
ไม่รู้ ไม้
โอ้โหเบรกหวานเบรกหวานอยู่ด้วย
โหโหดิโห
อะไรหล่นล่างมะ
สวย
ถอยไม่ได้ด้วย
เอาปัน
บาส มาไทย
ยกได้ไหมลบลบลบปันลบ
กินพอ
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
กุญแจหนู
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เหม็นเลือดไหม
เห็นค่ะ
คือซื้อเลือดมานะครับจะอ่อยปลาชะโดนะครับแล้วนี่ครับแตกอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วเมื่อกี้เลอะมือไหม
นิดหน่อยค่ะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
กินเป็นไงบ้าง
เหม็นค่ะ
สวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็ยอมสวัสดีเนาะเป็นคนมีมารยาท
เชื่อคนง่าย
อ่ามากันที่หมายแปดร้อยไร่ลุงพลก่อนหน้านี้เรามาเนี่ยจะตกหมอตะกับ แล้วก็มีปลาตะเพียนเข้ามาปรากฏว่ามีชะโดเข้ามาวันนี้ก็หมิวก็เลยติดอกไก่แล้วก็เลือดหมูมาส่วนปันก็จะใช้ไส้เดือนเพราะคราวที่แล้วเราใช้กุ้งฝอยก็เจอหมอตะกับเอากุ้งฝอยไปกินเยอะเลยไส้เดือนน่าจะเหนียวกว่าเดี๋ยววันนี้ลองหาผลงานกันแต่ว่าฝนจะตกแล้วถ้าฝนตกนี่เราต้องรีบออกนะเพราะว่าทางมันค่อนข้างลำบากเดี๋ยวมันจะติดลม
ค่ะ
อ่ะรีบหาผลงานกัน
แล้วเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมันไก่มีเลือดมาด้วยนะ
อันนี้เหลี่ยมชะโดนะครับเราจะมาทางฝั่งนี้แยกกันตกกับปัน
ยิ่งกว่าตะลือตกบ้านอีกนะ อันนี้คือพวดลงไปเจอเป็นน้ำเลย
รีบเข้ามาด่วนเลย ไอ้หมิวตกแค่
อื้อหือ สีโคตรตัดกันอะ
เออ ยังกับน้ำทะเลเนาะที่นี่ เดี๋ยววันนี้ปันมีครบเลยครับมีร่มมีเก้าอี้ มีถาดผสมเหยื่อด้วยใช่ไหม
A few moments later.
เรียบร้อย <laughs> เอาสารอาหารเช้าวันนี้ เลือดขาวจัด เฮ้ยปลาหมอได้เอามาปะคลิปที่แล้วอ่ะ
เออ
ลืมเหรอ
มันเหลือป่องบาสปะหมออ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
ยังอยู่
คิดว่าปะหมอตัวนี้เกี่ยวใช่ไหม
โห ปลาชะโดต้องไซส์ไหนเนี่ยถึงจะกินได้
เยอะใหญ่ปลาใหญ่ไง อุ้ย
ตอดเหรอ อุ้ยกินแล้วอ่ะ นี่โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับจั่วขึ้นมาแล้วครับไส้เดือนได้ผลไหม
ได้อะดิ
เหมือนจะดีกว่ากุ้งไหม
กุ้งหลุดง่ายครับไส้เดือนมันเหนียวกว่า
อยู่ยาวเลยนะ
ครับ
โอเควันนี้เอาไปเยอะ
ยกขายยาก
โอนแล้วไอ้มิวอะไรอ่ะ
ตีปอม
เอาตีปลอมเหรอ อะไร
ช้อน
โอ้โห
ช้อนชะโด
โอ้โหเตะแก้คันเหรอ
ใช่
อ๋อเสียงกัดเมื่อกี้ดังตั้มนะ เอาเรื่องอะระหว่างรอกินเหยื่อสดนะครับ ตีไม้เดียวปะเนี่ย
สองไม้ค่ะสองไม้เลาะริมปือ
เลอ เฮ้ยน่าเอาเรือลงมาหมิว
ใช่
เนี่ย วัดติดเลยปกติเราไม่ค่อยใช้นะปกติใช้ airline
ใช่ค่ะ
แต่หมายเนี่ยที่เอาเตะแก้คันมาเพราะว่าน้ำมันลึกมาก
น้ำลึกหนูก็เลยลองตีดู
เอาละ
กัดทีเดียวยู่เลย
สุดจัด เออหรือมันได้กลิ่นเลือดที่เราสาดด้วยเนาะ
นึกว่าช่อน น่าจะ
เป็นไปได้นะมันเลยเข้ามา อ่าอ่าอ่าดีนะวันนี้เตรียมอุปกรณ์มาหลายอย่างคันตีเหยื่อปลอมตีเหยื่อสด สปิวหมอตะกับ
ไปเยื่อลงไปยังไม่ทันกอเลย
จริงเหรอ มันได้กลิ่นเลือดอะดิ เมื่อกี้กัดอีกแล้วครับต้องตักถ่ายเลย นั่นไง โอ้โห
โอ้ ย
เปิดการเลยใช่ไหมหนูปั๊บ สวยงามเฮ้ย
อุ้ยไม้นี่เลยโอ้เต็มเลย
โอ้เต็มแล้วว่ะ
เต็มเลย
เออเอาดิเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเอาใหม่เอาใหม่มิวตี้ตีใหม่
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมีเด็กอยากตกไม่ไม่ตกปลาเหรอ
รอพ่นปลาเสร็จกัน
กอไวๆเลยหมิว ไอ้พวกเนี้ยยิ่งไวมันยิ่งกัดไม่ระแวง
หายไปแล้ว เมื่อกี้มาข้างหน้านี่สองสามตัวเลยเห็นปะ
เออ
ไซส์เดียวเลย
โหถ้า airline พอดีคำเลยเนาะ
อืมเมื่อกี้ airline อ่ะได้แน่แต่ airline จะตีไม่ถึงอะดิ ไม่ใช่ตัวใหญ่มาบึ้มนะ
มาอีกหนึ่งแต้ม มันมือเลย
สายชิว
โอ้โหหมอตะกับกลัวชะโดปันดูดิ มันจะหนีอย่างเดียวเลย อยู่กระชังเดียวกัน
ส่งให้มันกดมิดอ่ะ อืมหงายท้องอ่ะจะดู
เรียบร้อยปัน หมอตะกับลุมกัดชะโดตาย
อ้าวหงายท้องเลย
<laughs> ไอ้พวกนี้มันตายง่ายนะ โดนอีกแล้ว งัดไว้อย่างเดียว
พี่วัด
วัดติดเลยใช่ป่ะ
ด่วนด่วนด่วนวิ่งตัวใหญ่ เลยขึ้นไปเลย
ออกไหม ย่าให้กิ่งไม้เหรอ หมิวเดินเข้าไปหน่อยไหม ยังอยู่ปะสวย หลังไว้อย่างเดียว แอร์ไลน์ด้วยเหรอดีดีดี
อุ้ยคันนี้กิน
เฮ้ยไอ้สวย
ปัน
ไอ้ไอ้
เร็ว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 ไม่ต้องมา
แรงแรงแรงดูอ่ะปันปันปันมานี่ปันปันปันขอขอ
มาพี่นับ
ฮะ
อะไร
เอ้ยอะไรอะไรเหรอ
ไม่รู้ ไม้
โอ้โหเบรกหวานเบรกหวานอยู่ด้วย
โหนโหนดิโหน
อะไรหล่นล่างมะ
สวย
ถอยไม่ได้ด้วย
เอาปัน
โอ้ย
บาส มาไทย
ยกได้ไหมลบลบลบปันลบ
กินเขา
ไอ้แล้วกล้องอ่ะ โอเค
โอ้สุดจัด
โอ้ยนี้ไม่ออกเลยพุทธอ่ะ
สองโลเนี่ย มานี่ปัน
กินเขา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
กูแจ้งหัวกูแจ้งหัว กูแจ้งหัว
อุ้ยไอ้บ้านใครวะไอ้ บ้าน โอ้ย ยกมา ทุลักทุเลจัด ดีนะเป็ดมันติดอยู่
ยังไม่ยังไม่ปล่อย
ไปแล้ว
อ้าวขาด
สีสวยนะ
แต่ได้
เสียดายใหญ่ไหม
ใหญ่
เท่าตัวนี้ปะ
ใหญ่กว่า
เลอ
ตามมาคุณพี่ตามไอ้ลายอะตัวลำปีเลย
โหน่าเอาเรือลงว่ะ ขาดกลางสายพี
อันนี้
คือเนี่ยต้นไม้มันเยอะด้วยแหละ
ใช่
ต้นไม้ล้มนะฮะ
ดูดิเนี่ยตัวกลางเตะเมื่อกี้ตัวแรกก็ติด
สรุปพระเอกคือ เหยื่อปลอมกับเหยื่อสด
แล้วกินพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่พันปลาหมอหรือว่าอกไก่
โอไก่คันนี้โอไก่คันนี้
อ๋อโอเคโอเค
คันนี้ปลาหมอ
เอากันต่อ ตัวนี้ประมาณสองโลได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม
วันนี้ชะโดเข้าสนุกเลย
แอร์ไลน์ลอยขึ้นมาแล้วครับแต่ปลาอยู่ไหนไม่รู้ แล้วก็นี่เตะแก้คันที่ขาดไปก่อนหน้าอยู่ไหนวะหมิว
นี่ไง เห็นไหมที่เรื่องอะ
เหลืองๆ อ๋อนี่ไง เหยื่อปลอมก็หมดแล้ว
<laughs> สายหน้าไม่มีแล้วก็
เตรียมมาอย่างละตัวนะฮะ เดี๋ยวเราขนขึ้นเรือมาเต็มลำนะ
ค่ะ
แล้วก็มา ถ่ายอีกคลิปหนึ่งเหยื่อปลอมล้วนๆ
อย่างมันน่ะแล้วเมื่อกี้คือแอร์ไลน์คือมันตีไม่ไกลด้วยนะแล้วก็ตีออกห่างจากฝั่งอ่ะ
อืม อืม
ดำปีเลยโคตรใหญ่
เฮ้ยกระสูบ
อุ้ยกระโดด
กระสูบขึ้นอีก
ชะโดตายง่ายค่ะแล้วเดี๋ยวมันมีกลิ่นด้วยเดี๋ยวเอาไปทำเลยผ่าท้อง
อืมต้องผ่าทองไว้ เมื่อกี้คันที่ตีปลาหมอไว้นะฮะติดต่อขาดไปแล้วนะครับ สรุปอกไก่น่าจะ work กว่าตรงนี้กิ่งไม้มันเยอะ
แจ้งมาแล้วใช่ปะ
มัน อืม ตรงนี้มันเมื่อก่อนต้นไม้เยอะครับแล้วก็แมคโครมาโค่นลงไป เลยอาจจะทำให้ชะโดก็ยิ่งเยอะตามกัน ไปแล้วจมไปแล้วโอ้ย มาเรื่อยๆครับฝั่งนี้ ไหนโชว์ปลาหน่อยเทียบกับมือ ฟุกมากครับปกติวัดสิบจะได้สอง ใช่ไหม
อืมไม่เกี่ยว
ถนอมอาหารก่อน เวลามันตายแล้วนะครับ มันจะมีกลิ่นไวมากปลาพวกนี้ ต้องผ่าท้องออกให้หมด
ขอเกล็ดผ่าท้องพออาบน้ำแข็ง
ข้างในมีอะไรบ้างหมิว
มีไส้ค่ะแค่นี้
ไม่มีหมอตะกับใช่ไหม
ไม่มีสะอาดมาก
อืมแถวนี้หมอตะกับเยอะนะครับ กินหมอตะกับอาจจะติดคอตายได้ เลยหากินเหยื่อสดกินแอร์ไลน์ดีกว่า แล้วปลาแบบนี้บ้านเราไปทำอะไร
แดดเดียว
ยังแดดเดียวอยู่เหรอใช้ขนาดนี้
หั่นเป็นชิ้น
อ๋อหั่นเป็นชิ้นเลย คราวนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันละ เอาอีกแล้ว กำสปูนเลยไหม
แล้วจะ
กำสปูนเลยนะ เก็บสายให้ถึง อืมสวยงาม
โอ้โหพัน
เก็บสายให้ทัน
กันอยู่ข้างล่าง
สวยมีน้ำหนักไหม
โอ้ยเข้าต่อ
ต้นไม้โอ้โหเก็บสายสั้นๆยกขึ้นมา เรียบร้อย กลายเป็นวันนี้เป็นวันชะโดอะ นึกว่าหมอตะกับจะแบก เสร็จชะโด ตอนนี้ประมาณโลกว่าเนาะ
โลค่ะ
โอ้โหเอาเรื่อง
เท่าตัวแรก
อาจจะเป็นเพราะว่าอ่อยเลือดด้วยเหรอเนาะ
ใช่
แล้วคือด้วยความที่เลือดหมูมันคาวมากนะครับ
วันนี้เราได้มาห้าถุงใหญ่
เออซื้อมาห้าสิบบาทอะถุงละสิบเอง เดี๋ยวเลือดที่เหลือเราก็จะอ่อยทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมาซ้ำกัน
ค่ะ
นะคลิปนี้ก็ถือว่ามันมือสำหรับหมิว หมอตะกลับเงียบเลยหรือชะโดเข้าไม่รู้หมอตะกลับเลยออก
น่าจะ
นะโอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืมตัวนี้ต้องทำไหม เออทำทำเลยหมิว
เดี๋ยวผ่าท้องไป
เออ